วันนี้ทางโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลช้างแรก เพื่อดูเรื่องขอความอนุเคราะห์ขุดลอกวัชพืชแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเนื่องจากภัยแล้งและอุทกภัย โดยวันนี้ทางโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับฝ่ายเครื่องจักรกลรถขุดที่หก ส่วนบริหารเครื่องจักรกล สำนักเครื่องจักรกล โดยโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่หก สำนักเครื่องจักรกล ลงพื้นที่พร้อมกันเพื่อพิจารณาโครงการดูความเป็นไปได้ในการขุดลอกกำจัดวัชพืช เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลช้างแรก ให้มีน้ำใช้ มีน้ำอุปโภคบริโภค และมีน้ำใช้อย่างเพียงพอในการทำการเกษตร โดยแหล่งน้ำทั้งหมดที่ขอมามีอยู่ทั้งหมด สิบสาม แห่ง แต่ละแห่งมีวัชพืชปกคลุมอยู่ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลช้างแรกหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อกำจัดวัชพืชเหล่านี้แล้ว น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ จะมีความสะอาดขึ้น ไม่มีกลิ่นเหม็น และสามารถใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เป็นอย่างดี โดยจุดที่หนึ่งเป็นการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำห้วยคลองพิกุล หมู่ที่ห้า ตำบลช้างแรก พื้นที่โดยประมาณ สี่ไร่
แล้วก็ปั้นดินปั้นดินขึ้นมา
ผมขอรบกวนสอบถามนิดได้ป่ะครับ
ครับ
พอดีที่ในบ่อนี้คือเราจะตักพวกพวกวัชพืชออกใช่ป่ะครับ
ครับครับ
ตักวัชพืชออกแล้วก็จะเอาดินขึ้นเอาไว้มันเก็บน้ำไว้ได้ด้วยใช่ป่ะครับ
ครับเป็นไปได้ครับ จุดนี้เป็นจุดที่สองโครงการขุดลอกวัชพืชแหล่งน้ำสระเหมืองโป่งเตยหมู่ที่หก บ้านไร่บนตำบลช้างแรกพื้นที่ห้าไร่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่สามนะครับขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำประปาสระน้ำโป่งดินดำหมู่ที่หกบ้านไร่บนตำบลช้างแรกนะครับ
โครงการที่สี่ โครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำสระน้ำซอยหมางเมิน หมู่ที่หก บ้านไร่บน ตำบลช้างแรก พื้นที่โดยประมาณ สี่ไร่ โครงการที่ห้า โครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำอ่างห้วยสินลอน หมู่ที่สี่ ตำบลช้างแรก บนพื้นที่โดยประมาณ ยี่สิบห้า ไร่
ต้นไม้ตรงนั้นก็ไม่รก
เข้ามาลอกจริงนะ
อ่า
ครับ
เข้ามาลอกจริง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้รถเครื่องจักรยืนได้
คนนี้คนตะมาน
ขอขอ
คนนี้คนคนคุมหน้างาน
ขอให้เครื่องเครื่องจักรมันเข้าซอกเข้ามุมได้ก็คือดึงกลับขึ้นมาเก็บได้ได้ครับลง
ทางนี้จะอยู่ สะดวกเขาก็มาดูเพื่อจะอนุมัติรถเข้า นะทางนี้ผู้ปฏิบัติ
ซึ่งตอนนี้ดูได้ทั้งหมดห้าจุดแล้ว
โดยจุดนี้นายประมวล พงษ์ถาวราเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ลงพื้นที่เข้ามาติดตามการกำจัดวัชพืชของตำบลช้างแรกด้วย จุดที่หกเป็นโครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำฝายห้วยบัวแก้ว อยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านไร่ในตำบลช้างแรก โดยมีพื้นที่ประมาณสี่ไร่ จุดที่เจ็ดเป็นโครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำฝายทุ่งห้างเฝ้าอยู่ที่หมู่ที่สองบ้านจันหอมตำบลช้างแรกมีพื้นที่ประมาณสี่ไร่ จุดที่แปดเป็นโครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำบ้านไร่ในอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลช้างแรกมีพื้นที่โดยประมาณยี่สิบไร่ จุดที่เก้าโครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำสระเก็บน้ำช่องลมอยู่ที่หมู่ที่แปดบ้านช่องลมตำบลช้างแรกมีพื้นที่โดยประมาณยี่สิบไร่ จุดที่สิบซึ่งเป็นจุดสุดท้ายเป็นโครงการขุดลอกกำจัดวัชพืชแหล่งน้ำอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านศรีนครฝั่งตะวันตกตำบลช้างแรกมีพื้นที่ประมาณห้าไร่ กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย
อ่างช่องลมตรงนั้นเวลาน้ำมานี่มันจะมามันจะมาเข้าท่วมบางพาน มันมาคลอง
ของเนี้ยคลองลำคลองลำจริงคลองลำจริง
คลองลำจิง คลองลำจิงนะเราคลองอย่างฟ้างเราจะไปออกวังยาวออกผ่านวังยาวอะไรควายที่เราดูมาเดียว มันนำไปออกคลองคลองวังยาวนะ
ไป